สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะ งานผ้าไทยสวยๆคุณลูกค้าขาสวมใส่เนาะผ้าถุงนะคะ เข้าวัดทำบุญกันนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ถ้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงสวยๆให้ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดผ้าถุงสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดผ้าถุงวันนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะ นี่เลยคุณลูกค้าขาของขวัญของฝากสุดพรีเมียมนะคะ มาตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าว่าต่อโปรให้หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ เดือนที่แล้วนะตัดไม่ทันคุณลูกค้าขาสั่งตัดไม่ทันเนาะเดือนที่แล้วกำลังยุ่งยุ่งอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดเสื้อ สั่งตัดผ้าถุงเลือกตัดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้คุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะตัดทั้งชุดเลยก็ยินดีค่ะคุณลูกค้าคะวันนี้คุณลูกค้าสั่งตัดเสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอที่ต้องใส่อยู่จะเป็นเสื้อทรงคอห้าเหลี่ยมแขนยาวค่ะคุณลูกค้าค่ะความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้วเนาะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย เป็นกระดุมห่วงนะคะ คุณลูกค้านะถ้าเป็นทรงคอห้าเหลี่ยมแบบนี้คุณลูกค้าคะถ้าเป็นกระดุมแซกจะมีอยู่แค่สองทรงเท่านั้นก็คือทรงไทยเรือนต้นแบบนี้ค่ะ ทรงไทยเรือนต้นแล้วก็ทรงไทยจิตรลดาที่เป็นคอจีนตั้งๆอะค่ะคุณลูกค้าขาแบบนั้นอะจะมีจะเป็นแบบแซกลังดุมเนาะคุณลูกค้าขาถ้าเป็นนะคะ คอวีนะคะ คอสี่เหลี่ยมคอห้าเหลี่ยมอย่างเงี้ยคุณลูกค้าขาหรือว่าเป็นคอปาดแบบเนี้ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยคุณลูกค้าขาจะเป็นอ่าเป็นกระดุมห่วงแบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับเป็นเซตของฝากพรีเมียมแบบเนี้ยหนึ่งเซตเลยคุณลูกค้าขาหนึ่งเซตประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งเซตประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขามีถุงผ้าให้หนึ่งชิ้นค่ะนะคะคุณลูกค้าขามีถุงผ้านะคะ มูลค่า สามสิบห้า บาทรวมไปถึงนี่เลยค่ะผ้าเช็ดมือสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้าราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนี้เลยคุณลูกค้าขาชิ้นที่สามต้องบอกว่าชิ้นที่สามเนาะคุณลูกค้าขาชิ้นที่สามค่ะผ้าพันคอขาวม้านะคะ วันไหนอากาศเย็นๆคุณลูกค้าขาหรือว่าเราเดินทางท่องเที่ยวเนาะนี่เลยคุณลูกค้าขามีผ้าพันคอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนติดตัวติดกระเป๋าไว้ได้เลยคุณลูกค้าขาแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นสุดพิเศษคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แถมให้ฟรีทั้งสี่ชิ้นนี้เลยแถมให้ฟรีทั้งสี่เซตนี้เลยทั้งสี่ชิ้นนี้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะสั่งตัดเสื้อนะคะ สั่งตัดผ้าถุงหรือว่าจะเลือกสั่งตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะนอกจากจะจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษแล้วคุณลูกค้านะคะ ยังจะได้รับนะคะเป็นเซตของฝากพรีเมียมเหมือนที่นุ่มให้ดูให้ชมอยู่ตอนนี้แหละค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง คุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง คุณลูกค้าขาราคาค่าผ้าราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเป็นผ้าถุงที่สวมใส่ในวันนี้คุณลูกค้าขาแล้วก็ขอบอกว่านะคะ หนึ่งรหัสแบบนี้อย่างเช่นผืนนี้สีน้ำเงินเนาะอย่างเช่นผืนนี้สีน้ำเงินรหัสทอมือเจ็ดหกรหัสทอมือเจ็ดหกนะคะคุณลูกค้าขาจะมีแค่สองผืนจะมีแค่สองชิ้นเท่านั้นค่ะเหมือนที่นุ่มใส่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่านะคะงานผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่แบบนี้คุณลูกค้าคะมัดหนึ่งครั้งอาจจะได้ผ้าอยู่สองชิ้นคุณลูกค้าขาจะได้ผ้านะคะอยู่สองชิ้นคุณลูกค้าขาราคานะคะผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะทอมือคุณลูกค้าขารหัสทอมือเจ็ดหกสีน้ำเงินค่ะรหัสทอมือเจ็ดหกสีน้ำเงินคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้คะถ้าให้ทางร้านตัดให้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทนะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆใส่สบายค่ะอัดผ้ากาวนะใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษอยู่นะคะคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะสั่งซื้อนะคะผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะนี่เลยค่ะผ้าซิ่นตีนแดงผ้าซิ่นตีนแดงมัดหมี่ลายโบราณแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยแถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ค่ะผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าคะผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินนะคะสวยไหมถ้าชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะจะแถมให้เลยนะคุณลูกค้าคะผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆแบบนี้ค่ะแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยคุณลูกค้าคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้สีน้ำเงิน ผืนนี้สีน้ำเงินสวยไหมรหัสนะคะรหัสทอมือเจ็ดหกค่ะรหัสทอมือเจ็ดหกคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะงานผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่นะคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่แบบนี้นะคะลายนะคะลายผ้าสวยๆแบบนี้มีทั้งสองหน้าแบบนี้เลยนะคะแล้วเป็นลายนะคะที่อยู่ในเนื้อผ้าเลยเป็นลายที่อยู่ในเนื้อผ้าเลยนะคะคุณลูกค้านะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆผืนนี้สีน้ำเงินค่ะผืนนี้สีน้ำเงินถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยติดต่อสั่งซื้อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะบอกว่ารับนะคะทอมือเจ็ดหกนะคะรับนะคะรหัสทอมือเจ็ดหก หนึ่งผืนค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้คุณลูกค้าคะสั่งซื้อนะคะผ้าไทยสวยๆวันนี้หนึ่งชิ้นนะคะเราก็มีนะคะผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆนะคะแถมให้ฟรีด้วยแล้วก็มีผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆนะคะแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะถ้าให้ทางร้านตัดให้ถ้าให้ทางร้านนะคะตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้นะคะคุณลูกค้านะ หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะเพราะว่าคุณลูกค้าสั่งตัดกันหลายท่านแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่ไงเห็นไหมผืนนี้ที่นุ่มใส่อยู่นุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดจากผ้าถุงป้ายเปิดคือเปิดออกมาแล้วสามารถเห็นขาด้านในได้แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายเดินสะดวกสำหรับคุณลูกค้าที่เดินเร็วก้าวขายาวเหมือนนุ่มนี่แหละค่ะคุณลูกค้าคะแนะนำให้ตัดเป็นทรงนี้ละกันเนาะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะของแถมต่างๆที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ให้เฉพาะคุณลูกค้านะคะ ที่กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นคุณลูกค้าคะนี่ไงของแถมของเราคุณลูกค้าคะผ้าไทยสวยๆคุณลูกค้าคะผ้าฝ้ายนะคะหางกระรอกคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหางกระรอกนะคะ ทอนะคะเป็นผ้าซิ่นตีนแดงลายโบราณคุณลูกค้าขาสุดคลาสสิกเย็บตรงให้เรียบร้อยคุณลูกค้าสามารถนำไปสวมใส่ได้เลยหรือว่าจะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมก็ได้นะคะคุณลูกค้านะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะเย็บตรงให้เรียบร้อยเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้านะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าของแถมที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้คุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะร้านนะคะเปิดให้บริการทุกวันคุณลูกค้าคะจัดส่งสินค้าทุกวันด้วยนะคะของขวัญของฝากแบบนี้ให้เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าชอบผ้าไทยผ้าทอเนาะชอบผ้าไทยผ้าทอชอบชุดไทยสวยๆนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านนะคะจะส่งรูปแบบนะคะรูปแบบเสื้อรูปแบบผ้าถุงนะคะรวมไปถึงนะคะลายผ้าสวยๆให้คุณลูกค้านะคะได้เลือกได้ช็อปกันคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยตอนนี้งานสั่งตัดนะคะรอไม่นานประมาณหนึ่งสัปดาห์แค่นั้นเองยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ